อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องforaomor โฟมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วัยรุ่นว้าวุ่นฟันน้ำนมสองคน foraomor และน้องเซียง ก็มาอยู่กันในหมู่บ้าน Brookhaven กันอีกแล้ว วันนี้เราสองคนมาในธีมเห็ดนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ฉันจะให้ลูกชายของฉันเป็นพี่ชาย วันนี้ฉันจะเรียกลูกชายฉันว่าโอปป้าสลังเง โอเคไหมคะลูกชายขา เราสองคนมีคุกกี้ด้วยนะ ให้คุกกี้จำนายคุณ
เชียร์มันตำรวจแล้ว
คุณตำรวจจ๋าคุณตำรวจจ๋าช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจจ๋าพี่ชายโอป้าสรังเงของฉันโดนผู้ร้ายมาจากการเอารถขนครับค่ะ คุณตำรวจจ๋าคุณตำรวจจ๋าฉันมาฟ้องร้องทุกข์ค่ะคุณตำรวจจ๋าช่วยฉันด้วยนะคะเมื่อกี้มีรถขุดดินมาทับโอป้าสรังเงของฉันค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะสั้นๆมากๆเลยฉันพูดตั้งยาวเขาไปแล้วค่ะ
ไปไหนอ่ะ
คุณตำรวจขาคุณตำรวจขาเธอชื่ออะไรอ่ะ มาเป็นเพื่อนกับเราไหม
อืม
เราจะทำอะไรกันดีวันนี้โอป้า
ขอให้
อุ้ยใครขี่ม้ามาโอป้า
เนี่ยด้วย
จามเอาจามไปไหน ลูกชายจะแครี่จะไปไหนอีกแล้วทุกคนโอป้าจะทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะคะวันนี้ฉันตัวเล็กหน่อยโอป้าจะทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะคะโอป้ากะ
เอาเล่นเกม
พามาเล่นเกมเหรอแล้วก็ไม่บอกขี่มอเตอร์ไซค์ เล่นยังไงอะ
กดอี
มาดิจ้าแน่จริงก็มาดิจ้ามาเจอบาโอมอนักซิ่งกันหน่อยค่ะนี่ค่ะเป็นไงคะมีคุกกี้อยู่ในปากด้วยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาไปเถอะโอป้าสลังเงเบื่อแล้ว
อันนี้เราเพียงอันนี้เราเพียง
กันเถอะ
โอเค
แดดร้อนจังเลยวันนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาอุ้มไป
อุ้มไปแล้วโอป้าขี่หลังได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวเพียงพาขี่หลัง
เอาเลย
เอ๊ะ
โอเค โอป้าจ๋าโอป้าไปเลยค่ะโอป้าจ๋าวิ่งดีๆนะคะไม่รู้สิโอ้โอป้าจ๋าคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงนะสวยจริงๆเลยนะคะโอป้าจ๋า
พาไปไหนอ่ะจะไปไหน ไปดิ
อุ๊ย โอป้าพาฉันไปไหนคะ
มาที่บ้านเนี่ย
โอ้ my god โอป้าพาฉันไปที่บ้านเหรอคะ โอป้าอยู่กับใครคะ
อยู่กับคนอยู่คนเดียวตอนนี้ไม่มีเพื่อนอยู่
โอ้น่าสงสารจังเลยนะโอป้าโอป้าหิวข้าวจังเลย เอามาอะไรให้รับประทานหน่อยสิคะโอป้ากะ ขออะไรที่มันอยู่อิ่มท้องนะคะโอป้ากะ โอป้าอยู่บ้านคนเดียวไม่กลัวผีหรอคะ
ไม่กลัว
จริงหรอคะโอป้ากะ แต่เขาบอกว่าผีแถวนี้มันดุมากๆเลยนะคะโอป้ากะ ใช่นะสิคะบ้านเฮียนวิญญาณหรอนะคะโอป้ากะ โอป้าเคยได้ยินไหมคะ
เคย
จริงหรือเปล่าคะ มันจะย่องมาเงียบๆแล้วมันก็จะมาแฮ่ แต่โอป้าอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะอันนี้
ไม่กินคนเดียวเหรอคะโอป้ากะ
ไม่ใช่
แบ่งฉันด้วยสิคะโอป้ากะ
มันโดนน่ะตอนนี้
โอ
พอ้ให้แล้วมันก็กดโดนกินเองอ่ะ
โอ้น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะโอป้ากะแซนด์วิชเหรอ
นี้ว่า ไม่ใช่
โอ้อร่อยมากๆเลยค่ะ
อันนี้รู้ไหมที่เราจะบอก
ว่า
ว่าถ้าเราอะเอาอาหารไปให้อุ๊ย
อิ่มแล้วค่ะหมดแล้ว
ถ้าเราอะเอาอาหารให้เพื่อนและมันจะกดโดนไปกินไง
อ๋อโดนไปกินเหรอจ๊ะ
แล้วก็จะกดโดนไปกินไง
โอ้ประมาณนี้นี่โอป้ากะเปิดทีวีดูเลยสิคะออกซิงเกิลใหม่ไม่ใช่เหรอคะ
เอ้ยกินด้วย
3D ค่ะ 3D อะค่ะรู้จักไหมคะ 3D คุณพี่ JK ก็ออกอัลบั้มซิงเกิลใหม่นะคะชื่อ 3D
ตัวอะไรอ่ะ
นั่งยังไงอะ
นั่งอะไร
นั่งไงอะ
นั่งอะไรไง นั่งแล้วอุ้ย
โอ้ นี่มันหมาไอ้นี่มันหมูนี่นะ
โอ๊ย
<coughs> มันโรงพยาบาลเฮียนี่ฉันเคยไปนะคุณหมอคะ
เออ
มันน่ากลัวมากๆเลยค่ะ
ว่าลงสนุกนี่นะ
โอ้ เราสองคนจะว้าวุ่นไร้สาระกันแบบนี้เหรอคะ
โอ๊ย อันนี้โดน
เราออกไปหาอะไรทำกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยนี่ยังไม่อยากยังพาไป
เห็นจะตัวเล็กหน่อยคุณจะแบกอย่างเดียวเลยเหรอคะโอป้าขา
ใช่สิ
มันก็ดีอยู่นะคะ
กลัวจะเดินไม่ไหวไง
แต่ฉันกลัวฉันจะเป็นง่อยค่ะโอป้าขา ไปเลยค่ะโอป้าขา โอป้าตาราเก ฮีฮีตามีดาทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เอาไปลงก่อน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 
ทำไมอ่ะ
ให้ลงก่อนเด็กยังจะเอารถอันนี้แล้วก็ขี่ได้เลย
อีกแล้ว
ก็ขี่ได้
เขาเรียกว่าขับค่ะ
อาเบ
ไปค่ะทิ้งเลยค่ะบ๊ายบายค่ะโอป้าซาลาเง
ไม่ใช่
อ๋อโอป้าซาลาเงขึ้นทันไปไหนก็ดีค่ะโอ้โหขับเป็นงูเลยค่ะโอป้าซาลาเง ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อาบแม่ขอขับมา
<laughs>
จ้าครับ
ขับอะไรล่ะคะ
เชียงอยากครับ
โอเคก็ได้ค่ะมาเลยค่ะโอป้าซาลาเง
อันนี้ขี่คอเชียงเลยขี่คอเชียง
โอ้แล้วลืมไปฉันเป็นเด็กฉันขับรถไม่ได้สินะไปเลยค่ะ
ครับอันนี้
ฝั่งนู้นค่ะคนขับฝั่งนู้นค่ะ driver ฝั่งนู้นค่ะ
ยังจะไปพาทำผมหรือไม่
ทำผมเหรอก็ดีนะคะวันนี้
ขี่เลย
อู้อยากทำผมสีสวยๆเลยค่ะอุ้ย ทำไมมัน โอป้าซาลาเงโอ้ยรถหรือรถกระป๋องเนี่ย <laughs> ไปดีกว่าค่ะอยากทำเล็บจังเลยค่ะโอป้า
รถ
โอป้าทำเล็บให้หน่อยได้ไหมคะ
มาที่ร้าน
นี่ไงนั่งรอนี่ค่ะป้า
โอเค
แต่ก่อนแต่ใดอยากได้สีโอป้าทำให้หน่อย
ทำไปแล้ว
เอาสีเอาสีสวยๆนะคะ
โอเค
เอาสีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยค่ะโอป้ากาโอป้าซาราเงกา ทำไมตัวนี้ชอบขึ้นจังเลยใส่ยังคะ เสร็จแล้วจะได้ไปทำผมค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวมา
ทำผมสีอะไรดีคะ
เชียงทำสีเขียวแล้วกัน
โอ้โห แล้วมีทำสีอะไรดีคะ วันนี้ทำสีชมพูไปแล้ววันนี้ทำสีน้ำเงินแล้วกันค่ะ
ไม่ได้
เครื่องพ่นอย่างแรง ลูกชายทำสีเขียวมัมมี่สีน้ำเงินโอ้โหสุดจัดปาราต้องบอกเลยสองแม่ลูกวันนี้สีเขียวกับสีน้ำเงินค่ะปิดเทอมแล้วทำสีผมได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ถ้ายังเป็นนักเรียนอยู่เปิดเทอมต้องผมสีดำ
เอาหมวกอ่อนก่อน เอาหมวกอ่อนก่อนนี่แก
มันต้องเอาหมวกออกหรอก
ก็มัน
แต่อามีน่ะอามีขอเอาอันนี้ออกหน่อยนะ
นี่ อะไรอ่ะ
ร่ม
<laughs> เห็ดด้วยนะ
เห็ดไม่เอาเห็ดใส่ไว้เห็ดมามีจะใส่แล้วเอาออกไงล่ะเนี่ย ทุกคน
อันนี้นี่คือ
ลูกชาย อยู่นี่
อะไร เขาขึ้นมาบ้านเราเฉยๆ
เอาเห็ดออกไงไม่ใช่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาร่มออกงี้โอเคเรียบร้อยทุกคนฉันก็จะงงนิดหน่อย
อันนี้ คือของที่เราใช้
โอ้โห
ดู
ดูลูกชายยังสิทุกคน
ตัวนี้อันนี้ตัวในนี้
อะไร
แบบนี้
โอ้โหสุดยอด แจ๋วแหววเป็นไง ไปข้างนอกก่อนไปยืนโชว์ข้างนอกหน่อย
เออเข้าเลย
นี่ รถหรู sport car
เขาฟรีเอา
เป็นไง งา
อันนี้
ไปค่ะ
ไปเลยเหรอ
ไปดิ
ยังจะหาไปไหนดีนะ
ไปไหนดีอ่ะวันนี้ ไปหาอะไรกินกันไหมโอ้ยไม่เอาเบื่อแล้วจำเจ
เต็มที่
ไปไหนดีขับไปก่อนวนไปก่อนรอบเมืองอ่ะ เติมน้ำมันยัง
ยากนะน้ำมันจะหมด
น้ำมันลงนะจ๊ะพรุ่งนี้ลง50 ตังค์จ้ะรีบเติมให้ไวจ้ะช่วงนี้น้ำมันแพงมากนะจ๊ะทุกคนค่ะอย่าไปเที่ยวไหนกันบ่อยๆนะคะนอกจากมีตังค์รวยก็เชิญตามสบุยค่ะ
แล้ว
ตามฐานะให้สมเกียรตินะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้หากเสียงดังต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
เฮ้ยฉันเจอเพื่อนด้วย
เพื่อนเขาก็เต็มเกมไปหมดนั่นแหละไปเติมน้ำมันเติมอะไร95คนรวยอย่างเรา ไปเลยลูกชาย
น้องร้องในรถนะ
โอเค95เต็มถังค่ะพี่นะโหแล้วจอดซะตรงกลางเลยนะสายจะถึงไม่ได้โอ้โห95เต็มถังค่ะ ล้างกระจกรถด้วยได้ไหมคะ
ก็อยู่ตรงนู้นไงเล่า
คุณลูกชายขาคุณลูกชายขา โอ้โห ได้ยินเสียงอะไรไหมคะคุณลูกชายขา โอ้โหแย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะเสร็จแล้วไปลูกชาย
ไปล้างรถ
เขาไม่แถมน้ำแล้วเหรอเราเติมตั้งหลายพัน โอ้ล้างรถระวังนะโอ้ซุปเปอร์คาร์เราจะเป็นรอยไหมไม่ออกอยู่ในนี้แหละ
ออกมาเอานี้ออกมา อ้าวทำไม
อยู่ในนี้ดูสิเขาล้างรถสะอาดไหมเอาไปทำไมเล่า
ก็มันจับไม่ได้
โอ้ลูกชายขาไปเถอะปะต้องล้างแล้วไอ้ฝนก็ตกช่วงนี้หน้าฝนอย่าล้างรถบ่อยเลยเสียเงินเปล่าๆปี้ๆนะคะ โอ้ล้างรถด้วยโฟมเหรอคะ ลูกชายไปไหนอะคะ ทิ้งเด็กคนเดียวในรถไม่ได้นะคะคุณลูกชายค่ะคุณลูกยายค่ะโอป้าการาเง โอ้ย คุกกี้ยังไม่หมดเลยพักคุกกี้ไว้ ใช่ ผมเขียวกับผมน้ำเงินสุดจัดประหลัดต้องบอกชั่วโมงนี้ไปได้ว่าไปเถอะป้าไอ้ โอป้าไปเถอะเสียเวลา แต่ฝนตกด้วย เราทำตอนนี้เราเอารถมาทำพิธีขอฝนกันนะคะเพราะล้างรถทีไรฝนมักจะตกตลอดเลย
เขาบอกว่าถ้าฝนตกอากาศจะทำให้ฝนสะอาด
ฮะถ้าฝนตกให้ฝนสะอาด
ทำให้ ตกจะทำให้ รถสะอาด
อ๋อมันจะสะอาดได้ไงอ่ะมันไม่ได้ถูถูขัดขัดมันแค่ตกลงมาโดนแล้วให้รถเปียกไปไหนเนี่ย โอ้มีเครื่องบินด้วยลูกชายอ๋อเราที่เก็บไปต่างประเทศไม่ต้องไปหรอกช่วงนี้ตม.ดุอยู่บ้านแหละดีแล้วเปลืองตังค์ด้วยช่วงนี้ใช่ไหม ออกจากบ้านก็หลายร้อยหลายผ่านดาวทุกคนกะ
พากลับไปบ้าน
ไปบ้านอีกแล้วเหรอ
มันมืดแล้วถึงเวลาที่ต้องนอนไง
ตี 39แล้วค่ะอีกแป๊บเดียวก็สว่างแล้วค่ะรอใส่บาตรเลยไหมคะลูกชายคะ <coughs> รู้ไหมคะว่าใส่บาตรคืออะไรคุณโอป้าสารังเง เอ้าก็นำอาหารไปถวายพระใส่บาตรยังไงคะเราจะได้บุญและเราก็ต้องพูดว่าสาธุ พร้อมพร้อมกันนะคะ โอ้ไปไหนเนี่ยลงอุโมงค์ โอ้ my god คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
มีงานให้ทำไหมคะ
มีค่ะ
ปริญญาไม่มี แต่มีฉันไม่อยากได้บ้านเก่า
ก็เปลี่ยนบ้านใหม่สิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันมาหานะคะฉันขอไปหาน้ำชายอุ้ยอ้าวลูกชาย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
ไม่รู้
ขับตกอย่างเงี้ยประมาทไม่ได้นะคะชีวิตจริงอันตรายนะคะนอนตุยเย่เลยทุกคนโอ้ my god ชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้
ต้องมาเจออะไรแบบนี้แต่ไม่มีดีเลยนะคะไปดีฝ่าค่ะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
โอ้โห มา รอด้วยวับขึ้นไปเลยขี่ไง
บอกกันหน่อย
เรียบร้อยโอ้โห สุดจัดค่ะไปค่ะพี่ค่ะวันบอยสกอยเกิร์ลไปไหนก็ดีหาได้กินปลาเช้าละ เช้าละตี 4:45แล้วไม่ต้องหลับต้องนอนกันละ โอ้ย hospital มีคนอยู่ในนั้นด้วยน่ากลัวจังเลยนี่ โอป้าอย่าไปเข้าโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะฉันปวดหัวเขาไปตรวจท้องฉันปวดท้องเขาไปตรวจขาฉันปวดขาเขาไปตรวจแขนค่ะ
นะ
ใช่โอป้ามันน่ากลัวมากๆเลยนะคะไปเถอะค่ะ อยู่กี่วันเปิดเทอมเนี่ยอีก3 อาทิตย์ก็เปิดเทอมแล้วใครตามมา
คุณหมอ
คุณหมอที่ไหนนะเพื่อนใน map เพื่อนๆก็ปั่นจักรยานสวยใช่ไหม ไปไหนเนี่ย
พามาเล่นสวนสนุก
โอ้มีเพื่อนๆขอ add friend เข้ามานะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะขอเร่งก่อนนะคะ ไปค่ะ จอดโอ้เราเลยใช่ไหมจ๊ะที่นี่ที่ไหนนี้ที่นี่มัน daycare ค่ะ
นี่แค่
พาฉันมาฝากเลี้ยงเหรอคะลูกชายค่ะ
มาเล่นของเล่น
<laughs> ของเล่นอะไรนี่มันที่รับเลี้ยงเด็ก
เออดีไป
โอ้เด้ยนี่เข้าข้อ นี่เข้าข้อไปเลยค่ะ เข้าข้อทำไงต่อคะเล่นได้ไหมเล่นก็ไม่ได้ ทำอะไรได้บ้าง
สามารถเล่นตรงนู้นได้ใช่ไหม
ทำอะไรได้บ้าง
เล่นยังไงได้
ร้องไห้เป็นเด็ก คุณพ่อขาคุณแม่ขาว่าอะไรจะมารับดูกลับบ้านกัน
มาข้างบนก่อน
คุณพ่อคุณแม่ขามารับหนูกลับบ้านได้แล้วนะคะเอากูกระโดดมาเป็นท่านั่ง ตายแล้วลาบร่างนี้นี่กันนะ ตายแล้ว ฉันจะเป็นง่อยไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ
เรานอนกันที่นี่กันดีไหมอ่ะ
อะไร
เรานอนกันที่ทะเลดีไหม ไปทะเลไปแคมปิ้งกันดีไหม
เสียใจร้องไห้ไปแคมปิ้งแล้วเมื่อวานเพิ่งไปตกปลาเองโอป้าไม่เอาอ่ะ
ก็ได้เอาไปดีกว่า
ไปไหนกันดี โอป้า เรามีของอย่างอื่นมาให้เรา ควักกระเป๋าโดเรมอนสิมีอะไรบ้างในกระเป๋าโดเรมอน โอ้มีเด็กด้วยนี่
ตอนนี้มาขี่แล้ว
เคลียร์ด้วย
มอเตอร์ไซค์
มีอะไรบ้างเนี่ยขอแป๊บนึง ขอพกโทรศัพท์มือถือไว้หน่อย เดี๋ยวเผื่อต้องโทรแจ้งตำรวจ ว่าคุณหมอเผื่อมีคนบ้ามาจับตัวฉันไป
บัตรวิเศษมีบัตรวิเศษ
ไหนลูกชาย ไหนอะ
มีบัตรวิเศษ
ไปดิ ยังไงต่อ ไป วับ โอปป้าสรังเงหิวข้าวค่ะ
โอเค
อยากกินซูชิจังเลยค่ะ พาไปกินอาหารญี่ปุ่นได้ไหมคะเฮ้ยมีร้านทำหมอฟันด้วยเหรอโอ้สุดจัดประหลาดต้องบอกข้างบนนี่ไง
ไหนอ่ะ
ไปค่ะหาหมอฟันกันดีกว่าค่ะ dentist ค่ะโอ้สุขภาพปากก็สำคัญนะคะเดี๋ยวพูดทีเขาเป็นลมก็แย่นะคะ
นี่เปล่านี่เปล่า
นี่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะเข้าไปเลยค่ะ
นะ
ใครจะเป็นหมอฟันคะ คนไข้นั่งรอเชิญเลยค่ะ
คนไข้ครับเข้าไปเลยครับ
โอเคค่ะ ไปค่ะ ไหนเบาะนอนนี่เหรอ คุณหมอคะ วันนี้ฉันรู้สึกปวดฟันมากๆเลยค่ะฉันรู้สึกอ้าปากได้ไม่เต็มที่เลยค่ะ
ค่าคุกกี้ไว้เหรอครับ
อ้าวเหรอคะฉันก็นึกว่าที่ฉันอ้าปากไม่ได้เพราะว่าฉันปวดฟันซะอีกอ๋อที่แท้ฉันคาบคุกกี้เอาไว้นี่เองโอ้ ตึกโป๊ะ ไม่หาพามเพื่อนเครียดอีกใช่ไหม <laughs> ไป คุณหมอตรวจดีๆนะคะฉันกลัวค่ะ
นี่คือ
อ่ะ พูดดีๆ
นี่คืออย่างนี้ล่ะ
ไปไหนคุณหมอ
ต้องใช้ดีสเปรย์
ต้องใช้อะไรคุณหมอจะทำอะไรฉันแปลกๆนะคะ
มันคือเครื่องทำฟัน
เครื่องกรอฟันโอ้ เครื่องกรอฟันเอาไว้รักษาฟันนะคะอย่ากรอหน้าฉันนะคะ ฟันฉันสวยนะคุณหมอค่ะ
สวยสวย
สวยสวยด้วยโอ้ขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะลูกค้าเยอะไหมคะช่วงนี้ ลูกค้าเยอะไหมคะช่วงนี้
กันนะ
ฉันถามว่าลูกค้าเยอะไหมคะคุณหมอคะ
ลูกค้าเยอะมาก
คุณหมอนี่ชอบตอบอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วห้องนู้นห้องทำอะไรอะคะคุณหมอคะ
ไง
ห้องนู้นอะ อยากรู้ค่ะไปด้วยค่ะ
ทำฟันเนี่ยเรา
อ๋อทำฟันเหมือนกันโอ้ยอะสแกนฟัน
อุ้ยลองขึ้นไปดู
นี่ไงเขาจะหมุนแล้วนี่ไงเขาเอาไว้สแกนฟันนะคะเอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์ในช่องปาก
ออกมาได้เลย
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามารับผลนะคะไปค่ะ คุณมอเตอร์ไซค์จอดไว้กลางงั้นเลยเหรอ
ลูกเป็นยังไงอะ
อะไรอะ
ลูกเป็นยังไง
รูปอะไรอะ ไปค่ะ
บอกว่าที่ทำฟันเป็นยังไงมัน
ก็ดีค่ะวันนี้คุณหมอคนไข้ไม่ค่อยเยอะค่ะ walk in นั่งรอแป๊บเดียวค่ะโชคดีไปค่ะ คุณโอป้าคะอยากกินซูชิจังเลยค่ะ
โอเค
Let it go Let it go พวกเราไปกินซูชิ
เจอ
Let it go Let it go
โอ้มีบ้านหลังใหญ่ด้วยขอ ซื้อบ้านนี้ก่อน
เอาแยะบอกให้พาไปกินซูชิพามาซื้อบ้านอีกแล้ว อาโดเอ้ยปิดเทอมว้าวุ่นเสียจริงๆเลยทุกคนกะทุกคนกะ
ขอซื้อบ้านไม้แล้วกัน
ไปค่ะโอ้บ้านหลังนี้แล้วเหรอโอ้บ้านต้นมุ้ยด้วยนี่เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นบ้านต้นไม้กันนะคะทุกคนกะทุกคนกะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะทุกคนกะโหเป็นไง ขอรถจอดด้วยเป็นไงล่ะ สุดจัดประหลัดต้องบอกอ่ะช่วยเลิกเป็นตำรวจสักทีได้ไหมเนี่ยไอตาสันยิบไอตาตำรวจจะได้ออกไปเนี่ย
อยากนี้มันเอาออกไปได้
เอาออกได้ดิ cancel น่ะกดแล้ว cancel น่ะ no อ่ะ มีไหมกดที่เครื่องหมายข้างบนหัวสิ นี่ไงกากบาท ออกยังไหนดูสิ นี่ไงจ๊อบ นี่เรียบร้อยจบสุดจัดประหลัดต้องบอกไปขึ้นบ้านกัน
ขึ้นไปเลย อุอะอุโอ
ไม่ใช่แม่จะซูมเอ้ยไปเลย
ขึ้นไปเลย
โอ้ บ้านลูกชายฉันหรูหราไม่ใช่บ้านลูกชายนี่บ้านโอป้ากำลังงี้หรูหราจริงๆเลยนี้
มีชั้นสอง
อุ้ยขอมองลงไปหน่อยโอ้น่ากลัวจังเลยนี่
นี่ถึงชั้นสามเลยนะ
รอด้วยเปิดตอนเอาตัวให้ด้วยสิลูกชายค่ะโอ้
เปิดเลยนะ
สุดจัดบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเนี่ยถ้าตกลงไปจะตัวเย่ไหมเนี่ย
มีเตียงนอน ไม่ตีเขามันเป็นหน้าต่าง
นี่กี่โมงแล้ว10 โมง 11 โมงแล้ว
มีถึง1 2 3 4ชั้น
ขอซ้อมนอนหน่อยได้ไหม
อะไร
ซ้อมนอนได้ไหม
เฮ้ย
นอนไม่ได้เหรอ
ได้
เขาไม่ให้นอนหรือเปล่า
กดตัวอีไง
ตัวอีไม่มีแต่ว่ามันไม่ใช่บ้านเราเองนอนไม่ได้นะคะทุกคนจ๋าเราห้ามมานอนในที่ที่แปลกหน้านะคะ
โอ้ยังเปิดตู้เซฟด้วย
มีตู้เซฟมีตังค์เปล่า
นี่
กดสิ
นี่
มีตังค์เปล่า
นี่
เงินเท่านั้นที่ป๊อกป๊อก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้โบยบุย นี่แน่เงินเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
เฮ้ยก็อย่ารักสิ
นี่ไง อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ของอะไรเนี่ยได้แล้ว เงินเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินนักนักลองไปใหญ่ ร้องเพี้ยนถ้าชีวิตจริงผลิตเงินได้แบบนี้ก็สุดจัดประหลัดต้องบอกไปเลยทุกคน
พอแล้ว เรามาทำการเอาเงินเก็บไปก่อนดีกว่า
คลิปนี้ไม่มีสาระเลยนะลูกชายว่าไหมนี่เตาผิงนี่นะถ้าฉันจะไฟไหม้ตัวฉันไหมเนี่ย จุดเตาสิร้อน
อะไร
ร้อนต้องจุดเตา โอ้ ว้าวซูรูแซมบารู ซูรูบาริกาซูรูแซมบารู ซูรูบาริกากินกี้อ่ะโห ลูกชายนี่ก็บ้าแล้วเอาบ้านมากลางในบ้านของไปบ้านอีกเหรอ ไป หาอะไรกินกัน ลูกชาย
สร้างบ้านแป๊บนึงก่อน
ลูกชายปวดฉี่แป๊บนึงได้ไหมขอปัสสาวะหน่อยได้ไหม
ได้ ได้
ห้องน้ำอยู่ไหนเอ๊ยอย่าเข้ามานะฉันจะฉี่หน่อย
โอเค
นั่งไงเนี่ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะห้ามเข้ามานะจ๊ะ
นี่
เสร็จแล้วกดชักโครกหน่อย กดได้ไหมเนี่ยไม่มีเสียงเลย กดได้ไหมกดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตายละคนเข้าไปฉี่ฉันจะเหลืองอ่อยไหมเนี่ย ไปดีฝ่าต้องขออภัยด้วยนะล้างมือทุกคนสิ่งที่ดีคือเข้าห้องน้ำเสร็จล้างมือ
ส่งโลบาบี้
มันไม่ใช่บ้านตัวเองอ่ะออมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไปดีฝ่าเรามาทำหลักฐานไว้ที่บ้านเขามาทิ้งร่องรอยแล้วเราก็ปุย หิวข้าวจังเลยนี่หิวข้าวจังเลยนี้ในชีวิตจริงก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ลูกชายชวนเล่นเกมอีกแล้วนี้เปิดตู้เย็นได้ไหมนี่ เปิดไม่ได้ด้วย
ฉันเปิดให้เอง
ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ห้องอาหารค่ะ นั่งรอแล้วค่ะ วันนี้ฉันเป็นผู้จิ๋วนี่ไงชั้นสองเปิดประตูมาเสิร์ฟหน่อยซิมีอะไรกินมั่ง
ขึ้นล่างเหรอ
มีซูจิไหม
มี
อ้าวมีอะไรอ่ะเจฟซูไหม อะไรนี้โอ้พิซซ่าใส่ปากยังมีคุกกี้อยู่เลยนี่เปื้อนๆกะ
ได้ทำไม
นั่นน่ะสิ
รู้มันถึงกินได้
อุ๊ยโทรศัพท์มา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ไม่จริงใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ
โอปป้าฉันโดนผู้ชายเท ก็ทิ้งฉันไปมีคนใหม่โอปป้าทำยังไงดี ฉันควรจะทำยังไงดีให้ฉันกินพิซซ่าฟรีอะเหรอ โอปป้ากะโอปป้าปลอบใจฉันหน่อยสิคะ ฉันโดนผู้ชายเทค่ะโอปป้ากะ ทำยังไงดีคะ
เฮ้
ทำยังไงดีคะปลอบฉันหน่อยสิคะฉันกินอยู่ค่ะปลอบหน่อยสิคะฉันโดนผู้ชายทิ้งค่ะโอปป้ากะ ผู้ชายก็ทิ้งไปมีคนใหม่ก็โอปป้ากะจะทำยังไงดีคะ ทำไงดีคะ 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 โอป้าไม่มีคำแนะนำดีๆให้ฉันเลยเหรอคะโอ้ให้ตุ๊กตาลิงฉันเหรอคะ ขอบคุณนะคะโอป้าโอป้าซาลังเง คัมซาฮัมมีดา ใช่นะสิถึงไม่มีผู้ชายเราก็ move on ทุกคนจำไว้เราต้อง move on
คิดว่าเรา สามารถแบบไปข้างนอกได้ด้วย
เออปะ เราทุกคนต้อง move on ไป
อะไร
ปิดประตูใส่หน้าฉันทำไม
เฮ้ยไม่ใช่ปิดประตูนะเนี่ยมันล็อก
ไปฉันจะลงไปว่ายน้ำฉันกระโดดลงไปเลยฉันเสียใจอ่ะฉันก็ไม่ตุยเย่ ฉันจะไม่ตุยเย่นี่มา
ไปดู เฮ้ย
อาบน้ำดีกว่า
เอาดูกว่า
มาเปิดอ้าวโอป้ากอดฉันทำไมฉันเขินแย่เลยนะเนี่ย โอป้าชอบมาแตะอ่างฉันอยู่เรื่อยเลย
อะไร นั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้นเอ๊ะตรงนี้เลย
นั่งไม่ได้นี่ได้ละ โอป้าฉันจะทำไงกับชีวิตฉันดี
เปลี่ยนสีได้ตั้ง 3-4 เสียง
รถกับข้าวมาอีกแล้ว
เอาสีหาสี สีม่วงสีแดงสีขาว
โอ้
ขาวแดงม่วงเขียว
โอ้สุดจัด โอป้าปิดเทอมทำอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวปิดเทอมมีทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้บ่ายโมงไปทำอะไรบ่ายสองไปทำอะไร
ไปว่ายน้ำ
ไปเรียนว่ายน้ำเหรอ
ใช่
เออแต่ตอนนี้ทำบาร์บีคิวฉันกินหน่อยได้ไหม ทำบาร์บีคิวกินหน่อยได้ไหม
ได้
เอาล่ะอย่าไฟไหม้ก็พอนะโอป้าฉันดักทางไว้ก่อนนะ เมื่อวานเธอก็ไปทำร้านอาหารไฟไหม้ทีแล้วนะเข้าใจไหมจ๊ะอุ้ยอ๋อตรงนี้ไม่มีนี่ได้เหรอ เอาเนี่ยสเต็กเอาสเต็ก เอาสเต็กนะแฮมเบอร์เกอร์ไม่เอาแล้วนะเบื่อ
เล็กกันไหนอ่ะ
สเต็กอันนี้อันที่สามอ่ะข้างนอกเลยอ่ะขวาสุดนั่นแหละ
สองอันได้ไหมสองอันได้ไหม
ได้ ได้หิว กินกระบือได้10 ตัวเลยตอนเนี้ยกระบือคืออะไร
เออบ้านที่เราไฟไหม้
ฮะ ไม่ได้ไง
เออ ไฟไหม้หรือเปล่า
ไม่มี
ไปทำไม ไม่ใช่พูด
อะไรไปดูสเต็กที่เสร็จหรือยังไม่จะไฟจะไหม้สเต็กนั่นไงสเต็กไหม้
ไม่ได้
<coughs> ยังไม่สุกอีกเหรอ House Fire Report Resident 14บ้านซีอองไฟไหม้เหรอ ถามจริง
ไม่ใช่
ข้างบนมีอะไรหรือเปล่าเราคือ นี่ไงไหม้แล้ว ไหม้แล้วเอาที่ดับเพลิงมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ไงโอ้โห ทำไมเธอถึงไฟไหม้สองที่เลยเธอนี่ไม่มีดวงในการทำอาหารเลยซีออง ดับอาหารแล้วเร็วแล้วทำไมฉันดับไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่
หรือฉันเป็นกู้จิ๋วเกินไป
เอ้ย ทำไมไม่บีบแล้ว มันทำเองได้
ไป เรียบร้อย เอาแล้ว ไม่แล้วโอ้ย ตอนนี้ใหญ่โตมโหฬารเลยนี้ระวังไฟไหม้นะทุกคนคนเข้าไปคนเข้าไปให้ตายเถอะเวลาทำอาหารทุกคนอย่าประมาทนะคะให้ตายไม่ต้องปิดฝาสิเสร็จแล้วเอาเข้าเอามาเสิร์ฟเลย เอามาเสิร์ฟเลยให้ตายเถอะให้ทำอาหารได้ไม่ทำไฟไหม้ มาเสิร์ฟเร็วๆหิว สเต็กโต๊ะหนึ่งได้ยังทุกคน
สามัน
มาเสิร์ฟเถอะเร็วๆเถอะหิว น่ะไม่มีเหรอ
นี่
ไหนอ่ะ
เขาปิดเตาก่อน
โอ๊ยไปละไป
เฮ้ยไม่
ไปไปไม่เอาไปละไปละไปไป
หากิน
เปิดประตูให้ฉันบัดเดี๋ยวนี้
ไอ้ใช่
เปิดประตูให้ฉันบัดเดี๋ยวนี้ทางไหน
เอาเลย
ประตูอยู่ไหนฉันจะกลับบ้านที่นี่ไม่สนุกเลยที่นี่ไม่สนุกเลยไม่กินแล้วออกอุ๊ย เจอรถไดย่าอุ๊ยไปดีกว่า ไปแล้วให้กลับบ้านแล้วพาฉันกลับไปเร็วพาฉันไปกินอาหารที่ตรงวิลเลจกลางบ้านเลย
ฉันเอ้ย
เอ้า
เอ้า
วัดทัศเพนน่ะ
โอ้ เขาก็ตายเหมือนกัน
เซียงแบนหมามีออกจากบ้านทำไมอ่ะ
ไม่ได้แบนเนี่ย
เพื่อนแบนนะดิไฟไหม้เมื่อกี้หรือเปล่าให้ตายเถอะใครมาแบนเราสองคนเนี่ย
ตายเหมือนกัน แต่ผมก็เป็นสีเดิมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเอ้ย คุณตำรวจขาคุณตำรวจขาเราสองคนโดนแบนออกจากบ้านได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะคุณตำรวจขามันเกิดอะไรขึ้นคะบอสทับซาเพนคะคุณตำรวจขาคุณตำรวจขาถึงกดเอ้ามันกดได้ด้วยเหรอให้ตายเถอะฉันเพิ่งรู้ว่าโทรศัพท์มันกดแบบนี้ได้ด้วย ฉันต้องโพสต์ลงโซเชียลแล้วว่าทำไมฉันถึงโดนแบนออกจากบ้านหลังนั้นอุ้ยมีหน่วยสวอตมาโอ้ my god เซลฟี่ซะหน่อย <laughs> ตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วค่ะ
ดูดีดูดีดูดี
แชะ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  อ่ะให้โทรศัพท์ซีอองด้วยดีไหมอ่ะให้ด้วยปะ คนละเครื่อง เป็นไงล่ะฉันเพิ่งรู้นะเล่นมาตั้งนานเพิ่งฉลาดว่ามันกดอย่างนี้ได้ด้วย
สวัสดีครับมีจะบอกไว้นะครับ
ลูกชายเซลฟี่กันหน่อย
ผมโดนแบน เอาเดี๋ยวบ้าง
one two three หรอโดนแบนเหรอเรื่องราวมันเซ็งมากเลยลูกชายนะ
วัตถุดี
안녕하세요กิมยี
ตาดิกโตโบเทซุย
ปะวิ อุ้ยเขามีหน่วยสวดด้วยอุ้ยน่ากลัวจังเลยนี่
ก็นั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้น
จะให้อาหารเขาจริงไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไปเถอะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปสนใจเขาเลย
ไปไหนดีอะ ไปไหนดีอะ
เขาบอกว่าถ้าให้เงินเขาเขาจะเต้นให้ฟัง
เต้นให้ฟังเต้นให้ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเขาก็จัดการให้เรา อะไรเหรอคุณมีอะไรกันเหรอคะไทยมุงค่ะไทยมุงค่ะไม่ทิ้งสโลแกนนี้ค่ะไทยมุงค่ะเรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะคะลูกชายจ๋า
ล็อกเงิน
ไปเถอะปาลูกชายไปไหนดี
ให้เงินเลยให้เงินไป
ให้เขาไปทำไมเขาก็แกล้งจับหรอก
ให้เงิน
โอเค ค้างไว้นะ แชะ <laughs> ไป
นั่งกินอาหารดีกว่า
ไปไหนดีอะ
เอาไว้นี่นั่งอยู่ นั่งอยู่ที่โต๊ะไม้
นั่งกินอะไรอะ เกมไม่มีสาระจริงเนี่ยทุกคนฉันก็แวะมาเล่นนะปิดเทอมฉันเหงา โอ้ยมีสเต็กด้วย ขอด้วยสิ ให้อะไรฉันกินเนี่ย โอ้อร่อยเนาะ เธอนี่มีฝีมือนะพ่อหนุ่ม
ยังมีอีกหลายหลายอันเลยนะ
อยากกินสเต็กอันเนี้ยขอสเต็กหน่อยดิตัวทีอ่ะ
มีอีกหลายอันเลยนะ
ทีโบนอ่ะโอ้พอแล้วอยากกินทีโบน
ที่บน
ที่มีตัวทีเนี่ย
ที่เลย
ลูกชาย
ที่เลย
นี่ไงอันเนี้ยตัวทีเนี่ยสเต็กอะหมูสเต็กหมูที่ไม่ใช่หมูสเต๊กอะค่ะ ไหนอะจะได้กินไหมวันเนี้ย
โอ้ยไม่ใช่
เขาไม่ให้หยิบแหละถ้าออมไม่ให้แม่อะ
ไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ
งั้นไปดีฝ่าเบื่อลูกแล้ว โอเคทุกคนฉันเบื่อแล้วฉันกลับบ้านกลับช่องฉันละ ใครที่เข้ามาเล่นมาดูขอให้มีความสุขกับคลิปของฉันนะคะเพราะคลิปของฉันมันไม่มีสาระอะไรเลยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ฉันกับลูกชายพ่อตะโปดหอมก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามาดูแต่ถ้าให้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะอุ้ยโอ๊ย บุยบุยค่ะ บุยบุยค่ะ แคลรี่อีกแล้วลูกจะอุ้มจะไปไหนเนี่ย อุ้มยังจบเกมเลยเหรออุ้มจะหนีหน่วยสว่างเหรอคะ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะมีความสุขในวันปิดเทอมนะคะลูกชายฉันหิ้วไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
มาเต้น
เอามาเต้นอีก นี่มันขับรถ ไปแต่แต่ดำแต่ดำแต่ดันแต่ดันแต่ดำแต่ดันแต่ดันหาท่าเต้นก่อนแต่แต่ดัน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 ใส่ปูไตตูเต็งตังเต็งกิ้งกังตังเต็งตังกิ่งกิ่งกิ่งกังกังเก่งกังกิ่งกังกิ่งกังกังกังใส่ปูไตตูเก่งกังเก่งกิ่งกังเก่งกังกิ่งกิ่งกิ่งกังเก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 ่งกังอาจูตึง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 ใส่ยาตึงตึงใส่มูใส่สำเร็งกิ้งกองบ๊ายบาย
อาจริงไหมอ่ะ
บ๊ายบายยังบ๊ายบาย